สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนชุมชนบ้านนาทะนุงของเรานะคะ โรงเรียนชุมชนบ้านนาทะนุง มีการจัดการเรียนการสอนภายใต้นโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ เรียนดี มีความสุข ไปกันเลยค่ะ
โรงเรียนของเรามีห้องเรียนที่น่าใช้ พร้อมใช้งานตลอดเวลา อีกทั้งยังมีคุณครูที่น่ารักและใจดีด้วยนะคะ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นักเรียนสามารถเรียนและเล่นไปพร้อมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลายเพื่อให้นักเรียนได้รับการพัฒนาครบทุกด้านค่ะ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภายใต้นโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านนาทะนุงของเรา เรียนดี มีความสุข ขอบคุณค่ะ
ภาคภูมิใจเรื่องวิชา